สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
ช่องวังหลวง
นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา หรือเจ้าฟ้าภา ทรงเป็นพระเชษฐภคินี หรือพี่สาว ต่างมารดา ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ซึ่งถึงแม้ว่าทุกพระองค์จะประสูติจากต่างพระมารดา แต่ทว่าทั้งสามพระองค์ก็ทรงมีสายใยรักและความผูกพันที่แนบแน่น ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และยุวธิดาผลประเสริฐ ได้อภิเษกสมรส โดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมพิธีอภิเษกสมรส แต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มิได้เสด็จพระราชดำเนินมาด้วย โดยภายหลังพระราชพิธีอภิเษกสมรส จึงเปลี่ยนชื่อเป็น หม่อมสุจาริณีมหิดล ณ อยุธยา หลังจากนั้น หม่อมสุจาริณีก็ได้ปรากฏตัวตามเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในพระราชพิธีต่างๆ ช่องวังหลวง ต่อมาภายหลังพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หม่อมสุจาริณีและพระโอรสธิดาทั้งห้าองค์ ได้เลือกที่จะไปประเทศอังกฤษ ด้วยเหตุผลของความขัดแย้งกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หลังจากหม่อมสุจาริณีได้เดินทางไปยังต่างประเทศ เธอและพระโอรสทั้งสี่องค์ ก็ถูกถอดออกจากฐานันดรศักดิ์และตำแหน่ง และใช้นามสกุลพระราชทานว่าวิวัชรวงศ์ ในขณะที่หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชร พระธิดาองค์เล็ก ซึ่งปัจจุบันคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้กลับสู่ประเทศไทย โดยอยู่ภายใต้การดูแลของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
ช่องวังหลวง
ส่วนสุจาริณีและพระโอรสทั้งสี่พระองค์ ได้พำนักในสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่พระองค์หญิงสิริวัณวรีได้ทรงกลับมาศึกษาที่ประเทศไทย ก็ได้ทรงซึมซับการปฏิบัติตัว และการเสด็จออกงานในพระราชพิธีต่างๆจากทูลกระหม่อมพ่อ รวมไปถึงเสด็จพี่หรือพระองค์ภา ซึ่งกิจกรรมที่ทุกคนทราบดี ก็คือการทรงม้าและศิลปะการบังคับม้า ซึ่งพระองค์ภา ทรงเป็นแรงจูงใจให้พระองค์หญิงสนใจเรื่องการทรงม้า จนทรงเป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศ
ช่องวังหลวง
นอกจากนี้ทั้งสองพระองค์ยังได้ทรงมีกิจกรรมร่วมกันอีกมากมายอาทิ การปั่นจักรยาน ซึ่งทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยทูลกระหม่อมพ่อ ได้ทรงนำประชาชนปั่นในงานต่างๆมากมาย ด้านพระจริยวัตรที่มีต่อกันก็งดงามยิ่งนัก เมื่อต้องรับเสด็จ พระองค์หญิงจะทรงกราบพระองค์ภา ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อพระเชษฐภคินีหรือพี่สาว และสำหรับพระองค์ทีแล้ว เป็นเรื่องที่น่าห่วงหาอาทรอย่างยิ่ง เมื่อพระมารดาได้ขอทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์
ช่องวังหลวง
ของพระวรชายา ไปใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชน และละทางโลกไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นมา ประชาชนก็ไม่ได้มีโอกาส ได้เห็นท่านผู้หญิงศรีรัตน์ในข่าวพระราชสำนักอีกเลย มีเพียงข่าวลือในบางครั้งบางคราวเท่านั้น ว่าท่านปรากฏตัวที่นั่นที่นี่ แต่จะไม่มีภาพท่านผู้หญิง กับพระองค์ที ดังที่หลายๆคนอยากเห็นเป็นบุญตาอีกเลย ดังนั้นเรื่องราวชีวิตของพระองค์ที ดูเหมือนจะมีสิ่งที่คล้ายกับพระองค์หญิงสิริวัณวรีอยู่หนึ่งประการ นั่นคือการที่ต้องลาจากพระมารดาตั้งแต่ยังเล็ก
ช่องวังหลวง
ไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณพระมารดา ดังเช่นที่เจ้าฟ้าภาได้ทรงปฏิบัติอยู่เสมอเป็นเนืองนิจ ความคล้ายคลึงนี้เอง อาจทำให้สองพระองค์ทรงสนิทสนมกันมากขึ้น พระองค์ทีแม้จะทรงศึกษาและเติบโตที่ประเทศเยอรมัน แต่ก็ทรงสนพระทัยในพระพุทธศาสนา และการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะ และด้วยความที่ทรงเป็นเด็กร่าเริง บ่อยครั้งในพระราชพิธี เราก็จะเห็นพี่น้อง หยอกล้อคุยกันเล่นสนุก ช่างเป็นภาพที่ชวนอมยิ้มยิ่งนัก หลังจากที่ทูลกระหม่อมพ่อขึ้นครองราชย์ ดูเหมือนว่าดวงดาวของทั้งสามพระองค์จะโคจรมารวมกัน เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ แน่นอนว่าบทบาทและหน้าที่ของทายาทราชวงศ์รุ่นใหม่ อนาคตผู้ครองบัลลังก์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน หรือทำอะไร ก็จะได้รับความสนใจในหมู่ประชาชน ซึ่งประชาชนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทายาทราชวงศ์รุ่นใหม่ จะสามารถประคับประคองพระเกียรติยศของราชวงศ์ที่ดำเนินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตได้